ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ ได้แก่วันอังคารที่ สาม ตุลาเวลาตีห้า ยี่สิบเอ็ดนาที ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นประ ต่อมาตามมาด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสามนาที ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศี ตุลเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นมาก็มีดาวพระราหูโยกย้ายราศีตั้งแต่วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที ดาวราหูโคจรเข้าสู่ราศีมีน หลังจากนี้อยู่ยาวนาน หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ก็ไปถึงเมษาพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประมาณ และดาวดวงสุดท้ายคือ ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิจตั้งแต่วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดวงดาวโยกย้ายราศีสี่ดวงชะตา เรามาดูกันว่า สิบสอง ราศีจะเกิดเหตุดีหรือเหตุร้ายประการใด ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ลัคนาราศีมีน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ในช่วงเดือนนี้หลังจากดาวราหูโคจร เข้าสู่ ลัคนาหรือราศีมีน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาอันนี้นะครับ มันก็ต้องมีเหตุหลายประการ แต่การโยกย้ายเนี่ยมันแล้วแต่พื้นดวงบางคน เข้าแล้วดีมันก็มีนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยโดยภาพกว้างโดยส่วนใหญ่ มันมีดาวนะครับที่เข้าสู่ราศีตุลมันเป็นมุมมรณะในดวงชะตาเยอะ นั่นแปลว่าราหูราหูเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะเกิดเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเยอะ ดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยตุลาคมมันไม่ใช่ว่าราหูเข้ามาแล้วคุณดวงไม่ดี แต่มันเข้ามาแล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดี เพราะในช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่มุมมรณะ มันมีโอกาสที่จะต้องทะเลาะกับคู่เลิกกับคู่นะครับ หรือเรื่องราวของการใช้เงินใช้ทองที่มันเก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะเงินทองไปอยู่มุมมรณะหมดเลย มีโอกาสสูญเสียเงินสูญเสียทอง มีโอกาสเก็บเงินไม่อยู่ มีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนรัก หรือคนรักต้องห่างไกล คนรักเจ็บไข้ได้ป่วยเอาเงินไปดูแลรักษา มันมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นหมดเลยในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ยังมีจุดดีอยู่ตรงที่ใครก็ตามที่เป็นศัตรูตั้งเป้าจะล่อคุณ ตั้งเป้าจะแทงคุณ หรือตั้งป้อมเลยว่าจะเอาเรื่องเอาราวกับคุณ มีโอกาสที่จะชนะ มีโอกาสที่จะศัตรูแพ้พ่ายไปเอง หรือใครที่ฟ้องร้องในช่วงนี้ มีโอกาสจะชนะคดีค่อนข้างสูง นี่คือจุดดีในดวงชะตามาพร้อมกับจุดเสียนะครับ ในเรื่องของ หน้าที่การงานอย่างเงี้ยผมว่า มีโอกาสที่คุณจะต้องมีโอกาส แสดงผลงานมากขึ้นหรือว่ามีโอกาสต้องใช้ความคิดมากขึ้นกว่าเดิมต้องรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมเคยใช้สติปัญญาเคยใช้ความรอบคอบประมาณหนึ่งพอราหูทับดวงชะตามันจะเกิดความคิดไม่ออกความตื้อความตันเพราะราหูคือเงาคือคาดมันทำให้เคยคิดออกมันคิดไม่ออกแปลว่าคุณต้องวางแผนนิดนึงคิดอ่านให้รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเคยที่ผ่านมา มีสติปัญญาโปร่งใสพอราหูเข้ามากลับถูกบังตากลายเป็นความรอบคอบความประมาทมันมากขึ้นทำให้ความงงงวยเอ๊ะเจอเขาวางเกมมาคิดอ่านไม่ออกจุดนี้จะเป็นภัยแต่ถ้าคุณรอบคอบเหมือนเดิมคิดอ่านได้ตามปกติไม่มีผลกระทบใดๆเออหน้าที่การงานคุณอันนี้มันจะสวนกระแสนิดนึงเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นเพราะดวงดาวคือพฤหัสดาวประจำตัวอยู่ในเรือนเงินเงินทองทองโอกาสหาเงินหาทองเนี่ยถึงแม้มันจะเก็บไม่อยู่ก็จริงมีโอกาสสูญเสียเยอะก็จริงแต่มันยังมีโอกาสหาให้ได้เข้ามาแปลว่าเป็นลักษณะของเงินหมุนไปก่อนในช่วงเวลานี้ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปเกณฑ์การเก็บอาจจะยังไม่ปรากฏเด่นชัดเจนแต่อย่างน้อยก็ยังให้คุณอยู่รอดปลอดภัยในเดือนตุลาคมนี้อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็เป็นจุดที่ สามารถให้ทำให้คุณ เป็นทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับฟังถึงตรงนี้เอ๊ะอย่าเพิ่งได้ตกใจก็ขอให้ตัวคุณเองเนี่ย มีสติปัญญารอบคอบขึ้นหรืออาจจะเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ก็สามารถทำให้คุณเนี่ย ผ่านในเดือนนี้ได้อย่างเรียบง่ายโดยปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศี มีน ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์สิบสองราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนเอ๊ะช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ